วิถีชีวิตคนบ้านทุ่งบ้านนาเบิ่งเอา
วันนี้วันที่เท่าไหร่ เราจะมาสัมภาษณ์ยายบัวตะไคร่นะครับผม <laughs> ที่ตะไคร่ นี่ครอบครัวตัวอย่างใช่ไหม นี่กำลังจะแกงหน่อไม
ตอนนี้ก็ยังมีหน่อไม้อยู่หน่อไม้ไร่นะเนี่ยไม่ใช่หน่อไม้ธรรมดาเด้อ
้ ไม้ไล่ไม้ไล่ทุบๆแล้วก็แกง
หน่อไม้กิมซุงไม่กินหน่อไม้กิมซุงก็มีเยอะแยะอยู่กอมัน ยังมีอยู่เลยยังปงยังปงอยู่เลย
อยู่กอมัน อยู่ในกออันนี้กอยังใช่
อันนี้
ของ
หน่อไม้อันนั้นอันนี้หน่อไม้อัน บง อันนี้หน่อไม้บงอันนั้นของเขา
อยู่ต่างจังหวัด
หน่อไม้ไร่ยังเป็นโด่งอยู่นี่นะ
แกงหน่อไม้อาหารพื้นบ้าน นี่ มึงใกล้ๆ
เห็นไหม เพลงยายบอกท่านสมัยดีนี่
จะไหวตุบตับตุบตับตุบตับ ดูเริ่มจะหนาวแล้ววันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ใช่ไหม
เริ่มหนาวแล้วอุณหภูมิลด
อากาศลมพัด
2-3 องศาแล้ว
เนี่ยดูใบไม้ ใบไม้พัดปลิวปลิวปลิว ครอบครัวตัวอย่างนะเนี่ย <laughs> ครอบครัวตัวอย่างใช่ไหม ในหมู่บ้านเรา ทำอาชีพหลายอย่าง นี่มีต้นยางด้วย นะ จักปีแล้วลุงไข่นี่
พกดังอ่ะ
เอ้ย
48อะไรอ่ะ48
48 58 58 10 ปี 59 60 16 ปี เอ้ย 59 60 61 62 63 64 65 66 17 ปี 17 ปีเนาะ18 ปี โอ้ยกำลังเป็นสาว กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ดูดิ ทั้งหมดกี่ต้นลุงไข่ทั้งหมดกี่ต้นทั้งหมดเนี่ย
400
400 400 ต้น1 ไร่บ่
5 ไร่ 5 ไร่
5 ไร่ไร่ละจากต้น
ไร่ละ 75บ่ประมาณนั้นละ70
รายได้ต่อปีเยอะไหม เคยเขียนไว้ไหม
บ่
เฉพาะยางอะ
บ่ล่มจะเถอะ ไล่ไปแล้วมันได้หลายระยะสิมันบ่เห็นเงิน
ก็หลายโพด ได้หลายเอาก็เอาตัวเลขแหละเนาะเขาไม่เอาเงินเนี่ย
ได้อยู่เด้อปีใดนะได้อยู่
เขาก็เอาแต่ตัวเลขแหละมันไม่จำเป็นต้องเอาเงิน
เดี๋ยวนี้แห้งบ่ไล่เลยบัดนี้บ่ได้เก็บใส่เก็บ
<laughs> มันเป็นเงินหมุนเวียนไง เป็นเงินหมุนเวียนมันก็เอาแต่ตัวเลขแหละ
แย่นี่